Search the Space Light Terminal for help นั่นมันคือที่ไหนอะ Space Light อ๋อ Space Flight นะครับ อ่านผิด Space Flight Terminal นะครับ for help นะครับ ดูจากสภาพนะครับ กูคงต้องช่วยตัวเองนะครับ ไม่ไหวนะครับ พังนะครับ พัง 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 เดินย่ำย่ำอยู่เงี้ยครับ มีบันไดด้วยนะครับ ผมติดตาจากภาพในหนังว่าเอเลี่ยนแม่งวิ่งเร็วมากครับ มันดำน้ำได้ด้วยนะครับ ถึงจริงๆแล้วการเลาะขอบไม่ช่วยอะไรครับ เกมพวกนี้มักจะรู้ทันผู้เล่นอยู่แล้วนะครับ ว่าผู้เล่นชอบเลาะขอบนะครับ เขาก็จะทำขอบให้มีรูนะครับ แล้วชอบมีอะไรออกมาตามขอบนะครับ หรือว่าถ้าเจอ จุดฉุกเฉินอีกจุดหนึ่งผมก็ว่าจะพอแล้วครับ มัน มัน นะเล่นวันละเยอะๆ จะเป็นโรคจิตเอานะครับ
The twins.
นี่ นี่คืออะไรครับ นี่คือยานเรา
I'm right here, Verlaine!
ดึงความสนใจ โอ้ เอาเฮีย
God damn it!
เอา เอา อึ้งแป๊บครับ อึ้งแป๊บหนึ่ง คือ ยานอวกาศ เอ้ย สถานีอวกาศที่ ดูยังไงก็ไม่น่าจะมีคนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า กระจกเนี่ยปิดเองนะครับ ตอนที่ยานของเรากำลัง พยายามค้นหาเราอยู่นะครับ มันปิดเองได้ไง ไม่รู้นะครับ แต่ผมรู้สึกไม่ดีกับ การปิดเองของมันนะครับ ตอนนี้แค่มีอะไรเคลื่อนไหวนิดเดียวผมก็ตกใจแล้วครับ ไม่รู้ว่าคนทำเกมแม่งคิดได้ไงครับ โอ้ย ดึกแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้ อยู่บ้านคนเดียวด้วยครับ แสงไฟเหี้ยอะไรวะครับ เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนมันจะปิดนะครับ มันใช่บันไดตัวเดิมไหมเนี่ย โอ้โห แม่ง ตอนนี้อารมณ์เดียวกับเอาลัสเลยนะครับ คือ ถึงอุปกรณ์จะไม่ใช่กล้องถ่ายรูป เอ้ย จะไม่ใช่กล้องถ่ายวิดีโอนะครับ แต่ว่า มันก็นะ คงช่วยอะไรผมไม่ได้แล้วครับ สำหรับไอ้ พลุไฟที่ถืออยู่ในมือเนี่ยฮะ ถ้าใครเคยดูหนังมาก็จะรู้นะครับ เอเลี่ยนนี่ นอกจากแม่งจะทนมากแล้ว อยู่ในอวกาศก็ไม่ตายนะครับ เลือดเป็นน้ำกรดด้วยครับ ยิง สมมติว่ายิงมันแล้ว เลือดกระเด็นใส่ก็ อีกแล้วเหรอ คือ คือตรงเนี้ยมัน โอ้ย มันโล่งมากเลยอ่ะ มันยืนโยกอะไรตรงเนี้ย หันไปดูอะไรกันไม่ได้ อ่ะกดอ่ะ เสียวนะครับ เสียวสุดๆครับตอนนี้ คือถ้ามันผมให้ ถ้ามันให้ผมมาโยกไอ้อะไรลักษณะอย่างนี้อีกทีหนึ่ง ผมจะเลิกเล่นแล้วไปนอนนะครับ อืม คือมึงหลอกให้กูสบายใจอ่ะ ให้กูโลกโยกแค่นี้ สามสี่ทีนั้นไม่ไหวนะ ใจจะขาด มีเสียงกระป๋องกิ้งด้วยนะครับ อันนี้เหมือน จะเป็นห้องเกมตู้เนาะ ผมไม่กล้าพูดเสียงดังครับ กลัวเอเลี่ยนได้ยิน อุ้ย อะไรวะ อะไรมันแลบๆออกมาจากประตูวะ <laughs> อะไรอะ ผมไม่อยากเข้าไปเลยวะ อ๋อ ผมเงียบเหรอครับ อ๋อ คือกำลังอึ้งอยู่ครับ เริ่มพูดไม่ออกแล้วครับตอนนี้ ก็ นี่ คือเมื่อกี้แม่งทำท่าเหมือนมีคนอยู่ในนี้นะครับ พอเข้ามาแม่ง ไม่มีนะครับ การกดคอมพิวเตอร์เนี่ย ก็ โอ้โห แม่งไปทางนี้แน่นอนนะครับ เสียวแล้วครับ <laughs> เสียแฟลชไดรฟ์ครับ อืม <laughs> เซฟครับ ก็ ไม่ไหวแล้วนะครับ พอดีกว่าครับ <laughs> สวัสดีครับ <laughs>